G-View Advice ASRock King T Network Magnus สวัสดีครับ อยู่กับอิงวันนี้คือโน้ตบุ๊กจากทาง ASUS รุ่น เอฟ เอ็กซ์ ห้าห้าสาม นะฮะ ตัวนี้คอนเซปต์ของเขาเลยก็คือประหยัดนะครับ ราคาของเขา สามหมื่น กว่าๆ พกพาได้ง่าย น้ำหนักเบานะฮะ ด้วยโน้ตบุ๊กขนาด สิบห้าจุดหก นิ้ว ส่วนสเปคจะเป็นยังไงนั้น เดี๋ยวเราไปดูกัน ASUS เอฟ เอ็กซ์ ห้าห้าสาม เนี่ยจะว่ามันเป็นโน้ตบุ๊กที่เรียบหรูก็ว่าได้ หรือว่าจะเป็นโน้ตบุ๊ก gaming ก็ว่าได้เช่นกัน ธีมหลักๆเขาก็เป็นสีดำตัดกับลายเส้นสีแดง มีโลโก้ ASUS อยู่ตรงกลาง Dimension ของเขา สามร้อยแปดสิบสาม คูณ สองร้อยห้าสิบห้า คูณ สามสิบ มิลลิเมตร น้ำหนักโดยรวมอยู่ที่ สองจุดห้า กิโลกรัมเท่านั้น จอก็จะเป็นจอ สิบห้าจุดหก นิ้ว Full เอช ดี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ คูณ หนึ่งพันแปดสิบ หกสิบ เฮิรตซ์ ตามมาตรฐานของ Gaming Notebook ระดับ Mid End ทางด้านเว็บแคมก็จะเป็น Resolution ระดับ เอช ดี ครับคีย์บอร์ดก็จะมาในรูปแบบ Chiclet Keyboard มี แอล อี ดี Backlit สีแดง ถ้าสังเกตดีๆ ตรงบริเวณ ดับเบิลยู เอส เอ ดี นั้นก็จะมีแถบสีแดงด้านข้างรอบปุ่มด้วย เพราะว่าอันนี้จะเป็นปุ่มที่เกมเมอร์ใช้มากที่สุดนั่นเอง Touchpad ก็ออกแบบมาสวยงามดุดันนะครับ โดยที่จะเป็นคลิกแบบแข็ง มีพื้นที่น่าสัมผัสเป็น Surface ที่เรียกได้ว่าลื่นพอสมควร แล้วก็ตัวปุ่มนั้นจะอยู่ในตัว Touchpad เลยฮะ ไอ โอ ทางด้านฝั่งซ้ายก็จะประกอบไปด้วย พอร์ต ดี ซี in สำหรับเสียบไฟเข้า อาร์ เจ สี่สิบห้า Gigabit LAN เอช ดี เอ็ม ไอ ยู เอส บี Type A สอง ช่อง Type C หนึ่ง ช่อง และ Audio Out สามจุดห้า มิลลิเมตรครับ สังเกตดูฝั่งขวาก็จะไม่มีอะไรมาก นอกจาก ยู เอส บี หนึ่ง ช่อง Optical Drive และก็ Kensington Lock ไฟแสดงสถานะต่างๆ ตัวนี้จะอยู่ด้านหน้าตรงใต้ Touchpad พอดี ส่วนใต้ไฟแสดงสถานะอีกนั้นก็จะมีช่องสำหรับใส่ เอส ดี card ขนาดมาตรฐานของพวกกล้อง ดี เอส แอล อาร์ อะไรอย่างนี้ฮะ ซี พี ยู รุ่นนี้ก็ตามยุคสมัยคือ Intel Core ไอ เซเว่น เจ็ดพันเจ็ดร้อย เอช คิว หรือว่าสถาปัตยกรรม Kaby Lake สิบสี่ นาโนเมตร สำหรับ Boost Clock สูงสุดของเจ้าตัวนี้ก็จะอยู่ที่ สามจุดแปด กิกะเฮิรตซ์ ฮะ การ์ดจอที่ให้มาก็จะเป็น NVIDIA GeForce จี ที เอ็กซ์ หนึ่งพันห้าสิบ ตัวนี้ก็จะเป็นรุ่นน้องเล็กที่สุดของการ์ดจอ Segment จี ที เอ็กซ์ สิบ หรือว่า NVIDIA Pascal นั่นเอง สถาปัตยกรรมก็จะเป็น Pascal สิบสี่ นาโนเมตร มี จี พี ยู Clock ที่ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบสี่ Boost Clock ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม Memory Clock ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบสอง ส่วน Driver ที่เราใช้ test นั้นก็จะเป็น สามเจ็ดหกจุดห้าสี่ Windows สิบ หกสิบสี่ บิตครับ RAM สี่ กิก จากทาง Micron ในเมื่อเป็นการ์ดจอ หนึ่งพันห้าสิบ ธรรมดา การ test เราก็คงจะ test แบบ สาม ดี Mark Fire Strike ธรรมดาเท่านั้นนะครับ โดยที่เฟรมออกมาจะอยู่ที่ประมาณเฉลี่ย ยี่สิบ กว่าๆนะฮะ แล้วก็ได้คะแนนรวมอยู่ที่ สี่พันห้าร้อยสี่สิบเก้า คะแนนครับ สำหรับ จี ที เอ ห้า นะครับ เนื่องด้วยเขาแรมมีอยู่แค่ สี่ กิกนะครับ เราเลยขอปรับ detail ต่างๆไว้เป็น High นะฮะ ก็คือ High หนึ่งพันแปดสิบ พี เอฟ เอ็กซ์ เอ เอ็ม เอส เอ VSync ปิดทั้งหมดนะครับ เฟรมก็จะเห็นว่าอยู่ที่ประมาณ หกสิบ กว่า เจ็ดสิบ นะครับ แต่ว่าถ้าอยากเล่นแบบ Very High หรือว่าปรับสุดทุกอย่าง ผมแนะนำว่าไปหาตัวที่มีแรม แปด กิกมาอัปเกรดดีกว่านะครับ ก็คือซื้อแรมมาใส่เพิ่มเติมนั่นเองนะฮะ แต่ว่าถ้าปรับอยู่แค่ High ถือว่าเอาอยู่นะครับ ถ้าเป็น Very High ก็อาจจะมีเฟรมตกบ้าง หรือว่ากระตุกเป็นบางช่วงนะครับ ก็เอาเป็นว่าถือว่าพอเล่นได้แล้วกันนะครับสำหรับการ์ดจอ หนึ่งพันห้าสิบ ตรงนี้ เฟรมโดยรวมก็อยู่ที่ประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบ นะครับ อย่างที่เห็น อันนี้ก็เป็นค่าที่สวยงามที่สุดละจากที่เราได้เล่นมานะฮะ ลองดูซิว่าเวลารถชนจะมีเฟรมตกไหม ก็มีร่วงลงไปบ้างนะครับ ก็อย่างที่ว่านะฮะว่าเป็นเพราะว่าแรมเขามีอยู่ สี่ กิกเท่านั้น และตอนนี้พื้นที่ เอ เอส ดี เต็มเราก็ทำการลงเกมในตัวฮาร์ดดิสก์นะครับ เพราะฉะนั้นประสิทธิภาพก็อาจจะสู้ เอ เอส ดี ไม่ได้ เดี๋ยวดูกันว่าฉากระเบิดจะเฟรมร่วงไหม ก็มีร่วงบ้างนะครับ Rise of the Tomb Raider ค่า setting จะอยู่ที่ Medium ทั้งหมดนะครับ อันนี้ก็ Mountain Peak สามสิบแปดจุดเจ็ดเจ็ด เฟรมต่อวินาที Syria ยี่สิบเจ็ดจุดศูนย์สี่ Geothermal Valley สามสิบห้าจุดหกหนึ่ง และเฟรมเฉลี่ยรวมที่ สามสิบสี่จุดสองศูนย์ เฟรมต่อวินาที อันนี้ก็จะเป็น resolution ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ คูณ หนึ่งพันแปดสิบ ในขณะที่ เอฟ เอ เอ เอ็ม เอส เอ ก็ยังจะเป็นค่า default ของค่า setting ที่ Medium และ ดี เอ็กซ์ สิบสอง ครับ Storage ของเจ้าตัวนี้ที่ให้มานะครับ หลักๆก็ Drive C จะมีอยู่ขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก โดยที่เป็น เอส เอส ดี มาตรฐาน SATA ธรรมดา ค่า read ก็อยู่ที่ประมาณ ห้าร้อย กว่าๆนะครับ ห้าร้อย กลางๆ ส่วนค่า write ก็อยู่ที่ประมาณเกือบๆ สองร้อย นะครับ ตามมาตรฐาน SATA แต่ว่าตรงนี้เราสามารถอัปเกรดเป็นแบบ เอ็ม ดอท ทู NVMe ได้ ผมแนะนำว่าไปเปลี่ยนซะนะครับ จะทำให้โน้ตบุ๊กตัวนี้เร็วขึ้นอีกเยอะ แต่ว่าไม่ต้องการซีเรียสอะไรมาก SATA ตัวนี้ที่ติดมาในพอร์ต เอ็ม ดอท ทู ก็ยังสามารถใช้ได้แล้วนะครับ นอกจากนั้นในส่วนของ Drive D หรือว่า Storage รองก็ยังคงมี หนึ่ง เทราไบต์แบบ ฮาร์ดดิสก์จานหมุนมาให้ด้วยเช่นกัน ราคาตัวนี้อยู่ที่ สามหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ นะครับ กับประสิทธิภาพของเขาที่เล่นเกมแบบ หนึ่งพันแปดสิบ พี ก็คือเต็ม full size จอของเขาได้อย่างไม่มีปัญหาอะไรเลยนะครับ ลื่นๆ แล้วก็ถ้าผู้ที่ซื้อไปนะครับ ผมแนะนำว่าไปอัพแรมหน่อย เพราะว่าแรมของเขาติดมาแค่ สี่ กิก แล้วก็ในส่วนของ Storage ก็จะเป็น เอส เอส ดี เอ็ม ดอท ทู Support ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นก็ไปซื้อมาใส่โน้ตบุ๊กตัวนี้ก็เรียกได้ว่าไร้ที่ติแล้วนะฮะ ยังไงก็ต้องขอบคุณทางบริษัท ASUS ประเทศไทยนะครับ ที่จะส่งโน้ตบุ๊กรุ่นนี้มาให้รีวิวยังไงวันนี้อิงและทีมงาน OverclockZone ก็ต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อน พบกันใหม่ที่ OverclockZone สาระ ไอ ที อัปเดตที่นี่ทุกวัน สวัสดีครับ